It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ที่เราอยู่ที่มุมฝั่งนี้นะคะ ยังไม่ได้ย้ายไปไหนเลยตอนแรก ว่าจะมาทำแค่นิดหน่อยนะคะ พอเดินได้ พอทำไปทำมาไหนๆก็มาแล้วทำแล้วก็ทำให้มันเสร็จไปเลยนะคะ เพราะว่า รั้ว ต้นก้างปลานะคะ ต้นก้างปลาต้นอืมต้นอะไรอะต้นสัตว์เสือนะคะ มันยาวขึ้นมามันก็มาคลุมข้างรั้วเราเต็มไปหมดเลยอ่าไหนๆก็มาทำแล้ววันนี้ก็ถือโอกาสตัดมันออกให้หมดเลยข้างรั้วฝั่งนี้นะคะ ให้มันโล่งไปเลยนะคะ แล้วก็จะได้หาไม้ที่มันเอ่อ ทนแดดทนลมอะไรได้นะคะ มาอยู่ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็จะได้ไปจัดสวนฝั่งโน้นใหม่นะคะ วันนี้ก็มีตัวช่วยตัวใหม่มานะคะ ก็คือ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแว่นกัน ต้อลมนะคะใช้กรองแสงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ กันลมข้างๆ เข้ามาได้ด้วยนะคะ ต้อลมนะคะ ต้อลมเนี่ยสาเหตุหลักๆเลยมันก็เกิดจากการที่ ตาเราเนี่ยค่ะไปสัมผัสกับรังสีอุลตราไวโอเลตมากเกินไป รังสีอุลตราไวโอเลตนั้นก็จะอยู่ก็มาจากแสงแดดเนี่ยแหละค่ะเยอะ การที่เราทำงานตากแดด กลางแจ้งนานๆเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นต้อลมก็มีสูงมากเพราะว่า รังสีอุลตราไวโอเลตอ่ะจะไปทำลายเยื่อบุตาขาวของเรานะคะ ทำให้มันมีลักษณะอาการเป็นเนื้อขุ่นๆนูนขึ้นมาเป็นก้อนไขมันนูนขึ้นมา ตาม เนี่ยค่ะตาขาวเราเนี่ย ใกล้ๆกับแก้วตาเนี่ยค่ะแต่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นตาขาว บางคนก็จะเป็น ติ่งเนื้อยื่นออกมาแถวๆหัวหัวตาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไอ้แว่นตาลักษณะนี้นะคะแบบนี้นะคะสามารถใช้ป้องกันรังสีอุลตราไวโอเลตได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีด้านข้างนะคะกันลมกันลมที่จะเข้ามา กระทบกับสายตาเราได้นะคะ แล้วก็เวลาเราทำงาน กับพวกเศษฝุ่นไม้แห้งๆดอกดอกหญ้าดอกอะไรแห้งๆเนี่ย เวลาเราตัดรั้วตัดอะไรมันก็จะได้ไม่ปลิวเข้าตาเราด้วยนะคะ อันอันนี้นะคะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูเท่เลยนะ อืม เป็นไงคะ เท่ไหม วันนี้จุดประสงค์เราหลักคือเรากันขี้ฝุ่นเข้าตานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เช้าๆอยู่อ่าแดดยังไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีร่มร่มบังร่มฝั่งตะวันตัวบ้านฝั่งตะวันออกบังบังแสงแดดให้เราอยู่นะคะ ฝั่งนี้จะแดดแรงช่วงบ่ายๆนะคะ แต่ว่าเราก็ใส่ไว้นะเผื่อไม่อยากให้ฝุ่นมันเข้าตา เพราะว่าเราจะไป จัดการกับไม้แห้งกิ่งไม้แห้งข้างรั้วนะคะ เดี๋ยว เราไปดูไปทำงานกันดีกว่านะคะ วันนี้พูดมากเกินไป นะคะ ไปค่ะ ทำงานกัน ตัดไม้ ตอนนี้จะเห็นว่าข้างรั้วของเรานะคะ ต้นกิ่งต้นก้างปลามันยื่นออกมานะคะ แล้วก็มีต้นสาบเสือต้นอะไรมันยื่นออกมา ฝั่งนู้นจะเป็นจะเป็นส่วนของเขานะคะ ไม่ใช่ส่วนของเราเจ้าของที่เขาไม่อยู่นะคะไปอยู่เมืองนอกก็เลยไม่มีใครมาดูแลมาคอยตัดคอยอะไร อันนี้เราก็ต้องดูแลในฝั่งของเราไปนะคะ ก็ถึงบอกว่าเวลาหน้าฝนรกๆเนี่ยเราจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาฝั่งนี้ เพราะว่าจะกลัวจะกลัวพวกประเภทพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกอะไรพวกนี้สัตว์มีพิษอะไรพวกนี้ อ่ามันเข้ามาในรั้วก็เลยไม่ค่อยอยากจะเข้ามา แต่ตอนนี้ก็ ฝนยังไม่ตกนะก็พอเข้ามาได้ก็จะมาจัดการมันให้เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะอันนี้คือดอกสาบเสือมันแห้งแห้งแล้วมันก็จะปลิว ถ้าเราไปโดนไปอะไรมันก็จะปลิวปลิวมาเข้าตาเรานะคะ เราก็เลยต้องเอาแว่นตามาใส่เพื่อป้องกันที่จะไม่ให้มันปลิวเข้าตานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ ลุยเลย อุตส่าห์มีแว่นตามีหมวก ลืมอะไรรู้ไหมคะ ลืมผ้าปิดจมูก ป่านนี้ ดอกสาบเสือมันปลิวเข้าจมูกป่านนี้มันคงจะไปขึ้นอยู่ในปอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เต็มเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยได้ไปเอา ผ้ามาปิดจมูกด้วยนะคะ เพราะว่าฝุ่นเยอะมาก แต่ตอนนี้ขอพักก่อนเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวเปิดฝานี้กินเลยอ่ะ หิวน้ำมากเลย เดี๋ยวพักแป๊บนึงนะคะ พักแป๊บนึงแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยไปทำต่อนะ ทุกคนเห็นลูกอะไรไหมคะแดงๆ มันสวยดี แต่ว่ามันอยู่ฝั่งนู้นนะ ข้ามไปเอาไม่ได้ มันสวยดีนะ ลูกอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเกี่ยวมาดูดีไหม เดี๋ยวเราหาอะไรดึงมาดูกันเนาะ ลูกอะไร อ๋อ ย่านางเปล่า แล้วลูกย่านาง ใช่ใช่ ลูกใบย่านางนะคะ ใบย่านางที่เราเอามา เอามาเอาคั้นเอาน้ำ คั้นเอาน้ำย่านางแกงใส่หน่อไม้ ใช่ใช่ลูกย่านาง แต่มันอยู่สวนฝั่งนู้นเนี่ยอยากได้ แต่ว่ามันอยู่ฝั่งนู้นไม่อยากให้มันร่วงอะ เอาไงดี จะเอามาได้ไหม อยากเอามาดูใกล้ๆค่ะ ลูกย่านางจริงๆ นี่ทุกคน ลูก มีทั้งลูกเขียวลูกแดง อยากได้ลูกแดง เอ้า รั้วรกเจ้าของที่เขาไม่อยู่นะ ผู้คนดูแลนานๆเขาจะมา จ้างคนมาถางทีแต่สองปีมานี้เขาไม่มาทำอะไรเลย โอ้ โอ้ <laughs> กล้องชัดหมดแล้ว ทุกคนดูใกล้ๆอันนี้คือลูกของย่านางนะคะ อ่าลูกแก่มันมีเม็ด ลูกแดงๆ ดูเม็ดข้างในเอ้ามันมีลูกละเม็ดหนึ่งเม็ด แบบนี้ ปล่อยไว้ตรงนี้ให้มันขึ้นข้างรั้วให้มันพันรั้ว เวลาแกงหน่อไม้เราจะได้ไม่แกะกินเนาะ เอาไว้เหมือนเดิม แต่พวงนั้นมันสวยอะ อยากได้ แต่ ไม่เอาละ เอาไว้เหมือนเดิมนะคะแล้ว เอารู้ว่าเป็นลูกย่านางก็พอแล้วนะคะ ลูกใบย่านางนะคะแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาปลูกง่ายย่านางอะ รากเขาเลื้อยไปตรงไหนเขาก็ขึ้นตรงนั้นแหละไม่ต้องเอาเม็ดก็ได้ แต่บางที่เขาก็อาจจะได้เม็ดนะถ้าใครอยากได้ก็บอกนะคะเดี๋ยวดึงให้ อันนี้ก็ปล่อยมันไว้แบบนี้แหละ ข้างรั้วเราเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้สวนของเราก็เริ่มที่จะมองเห็นท้องฟ้ากันแล้วนะคะทุกคน ตอนเย็นๆก็น่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินมุมนี้ได้แล้ว ก็ ตัดไปก่อนนะคะมันก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วนะ ก็มันก็จะเหลือ เหลือตรงพื้นเนี่ยที่เป็นเศษใบไม้แห้งๆปลิวมา เดี๋ยวเราก็ค่อยเก็บไปนะคะ ไอตัวไอตัวไม้ที่เราตัดลงมาเนี่ยเราก็หอบคืนไปรั้วฝั่งโน้นแหละเพราะว่าเจ้าของที่เขาไม่อยู่ เขาก็ไม่มาทำให้สักทีแล้วก็ไม่รู้จะไปเอาทิ้งไหนนะ แล้วก็เอาไว้ข้างรั้วฝั่งโน้นก่อน ไอ้พวกเศษฝุ่นนี่เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะหอบหอบแล้วก็เอาไว้ข้างรั้วมุมรั้วฝั่งโน้น เจ้าของที่เขาอยู่เมืองนอก <laughs> เดี๋ยวเราค่อยทำต่อนะคะนั่งพักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ห้าโมงเช้าห้าโมงเช้ากว่าๆแล้วนะคะแดดก็เริ่มจะแรงแล้วอ่าตอนนี้ห้าโมงแล้วเราก็ได้ข้างๆรั้วไปแล้วนะคะส่วนที่ คลุมปกอยู่นะคะก็เริ่มสว่างแล้วฝั่งนี้เริ่มสว่างแล้วก็จะเหลือเล็กๆน้อยๆนะคะเศษฝุ่นเศษใบไม้ที่อยู่ตามพื้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตามเก็บทีหลังแล้วก็จะค่อยๆจัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็ จะ ไข่ ใบไม้ เสร็จแล้วก็ จะพิจารณาดูว่าเราจะขึงสแลนกันแดดหรือเปล่าหรือว่าจะปล่อยให้มันโล่งๆอย่างนี้ดีเดี๋ยวเรามา พิจารณาช่วยกันพิจารณาดูอีกทีว่าจะทำมุมนี้ให้มันเป็นแบบไหนนะคะส่วนวันนี้นะคะต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะเพราะว่า <laughs> ใบดอกสาบเสือมันปลิวมาร่วงมาเต็มเสื้อผ้าไปหมดเลยนะคะแล้วถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยอาจจะทำให้เราคันได้นะคะเสื้อผ้าเหมือนกันแล้วก็ต้องเอาไปซักนะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนมา เป็นเพื่อนกันติดตามกันเยอะๆนะคะสำหรับ ยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ที่อุปกรณ์ก็ไม่ได้พร้อมอะไรเลย ก็แค่อยากจะทำเฉยๆนะคะ ก็ไม่แน่นะคะถ้า เรามีเพื่อนเยอะๆใน YouTube เนี่ยก็อาจจะหาอุปกรณ์อะไรดีๆ อย่างพวกไมค์พวกเครื่องบันทึกเสียงหรือก็หรือว่ากล้องดีๆนะคะ มาทำให้มันจริงๆจังๆไปเลยนะคะ แต่ส่วนวันนี้นะคะเหนื่อยแล้วก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องไปอาบน้ำกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ